เก่งมากจ้ะลูก
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าสวัสดีเช้าวันพุธค่ะ พี่น้อง เอ่อพักแม่พี่น้องเอ้ยคะน้ายอดแม่ ออกหลายแล้วจ้ะกำลังกำลังออกกำลังปงหลายแล้วพี่น้องจะพามาเบิ่งค่ะ พี่น้องจ๋าเดี๋ยวจะพามาดูค่ะ ออกเยอะมาก นี่จ้ะพี่น้องค่ะ ออกหลายแล้วเด้อจ้ะเมื่อวานนี้ที่ให้เบิ่งออกบ่เท่าใดเนาะออกยังบ่หลายเนาะรอบนี้ออกหลายแล้วเด้อพี่น้องค่ะนี่เห็นบ่นี่ มากองเอเลอยู่พี่ <laughs> รอลุ้นดู ว่าจะได้กินบ่ให้ได้กินเนี่ยเด้อเนาะพี่น้อง <laughs> ออกเยอะแล้วค่ะ เดี๋ยวว่าจะกิน ว่าจะกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะอ่าจะมาปลูกผักต่อค่ะพี่น้อง วันนี้อากาศดี เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนเนาะพี่น้องเนาะเราค่อยจังมาปลูกผักต่อค่ะ <laughs>
ดูนะครับอุ้ยมีลูกตาด้วย
กินข้าวด้วยจ้ะพี่น้องจ้ากินข้าวน้ำแม่ด้า
โอ้พี่เบสครับ อุ้ยพี่เบสลองทำดู
ข้าวเช้าค่ะ
อ่าได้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 อยู่
ผัด
เห็นไหมนี่นี่
ได้อยู่ได้อยู่ตามอยู่
เอาเอาเอาสีอะไรอีกเอาสีอะไรอีก
ผัดบวบเหลี่ยมใส่ไข่ใส่กุ้งจ้ะพี่น้อง
ปลาโลมาสีชมพูเหรอ มาครับโลมาชมพู
ผัดบวบเหลี่ยมใส่ไข่ใส่กุ้งเอ้
อืมโลมาชมพูอุ้ยแต่ดูดูลูกกระตาเขาสิลูกกระตาทำเหมือนจริงเลยนะ
จะแซ่บปะค่ะ อันนี้ก็ปลาหวาน ปลาหวานแล้วก็อ่า
ลูกกระตาเขาแบบมีฟองอากาศด้วย
กุนเชียงทอดมื้อนี้เฮ็ดกับข้าวเองค่ะพี่น้องจ๋า
ดูกันว่าปลาโลมาจะยังอยู่หรือเปล่าถ้าใส่ลงไปในน้ำ
วันนี้ทำกับข้าวเองค่ะ
จะบอกให้นะฮะเก็บความรู้นะ
เก็บ
ว่าไงครับ
โลมาไม่ใช่ปลานะฮะ
ของในตู้เย็นมาเฮ็ดค่ะพี่น้อง
อ้าวเป็น
โละของในตู้เย็นค่ะ เพราะว่ามื้อนี้จะล้างล้างตู้เย็น ก็นายเหรอคะมาเปิดให้
เป็นไรอ่ะ
วันนี้จะล้างตู้เย็นก็เลยเก็บของ
มันมันคือใช่นะมันคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
อ้าว
ว่าคนน่ะต้องย่อ
เคลียร์ของมาเฮ็ด
เหรอเอาละครับลงมาครับลงมาต้องอยู่เฉยนะเอาละครับเอาละครับรอสักครู่
วานวานก็วานก็เหมือนโลมา
อุ้ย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 
พอดีมีบวบเหลี่ยมอยู่สามหน่วยพี่น้องสามหน่วยในตู้เย็น
ใช่วานก็เลี้ยงลูกด้วยนม
กำลังลอยขึ้นมานะครับ
แล้วว่าต้องดูปลาวาฬ
นี่ได้แล้วพี่เบสได้แล้วใส่จานใส่จาน
วันนี้อากาศด
ใช้มือเลยเหรอใส่จานใส่จานดูซิได้รูปทรงไหม
ี เดี๋ยวแม่จะปลูกผักชีก่อน
อุ้ยได้อยู่นะลูกกระตายยังอยู่นะ
มาทุกคนเดี๋ยวผมจะลองทำผลไม้ปีศาจ
ปลูกผักชีแล้วก็ปลูกอืม ผักกวางตุ้ง
เป็นผล
มันเป็นยังไงอ่ะถ้าเป็นปีศาจ
เพราะว่าเมื่อนั้น
มันทำได้
ผลไม้ปี
ปลูก
จริงเหรอ
ไม่เออ
ปลูกผักชีลาวกับอัน
มันก็เหมือนผลไม้ปกตินะแต่ว่ามันมีพืชลายขึ้นทะเล
คะน้ายอดไปแล้วนะคะ
แล้ว
ลายแอปเปิลทะเลอะ
ไหนครับดูซิเป็นไงผลไม้ปีศาจ
เอาหมดแล้วเหรออืมแกะให้
จากการ์ตูนเรื่อง Blox Fruits
วันพีซ
สาวน้อยกินส้มพี่น้อง
อ๋อจากการ์ตูนเรื่องวันพีซ
Blox Fruits คือเกมครับใครรู้
หมดแล้วสั่นเพิ่นว่า
สนใจ
วางไว้
มันจะเป็นลาย
เหนือ
มันจะเป็นลายปีศาจเอาละครับ
ค่ะ
ลงสีเขียวก่อนเหมือนเดิม
หนูชอบส้มเหรอลูก
อันนี้มันคือผลพิษครับผลผลที่ผมจะทำอ่ะก็คือผล
อื ม
ฮะเป็นผลไม้พิษเหรอ
พิษ
เป็นแอปเปิลอาบยาพิษเหรอ
หนู หนูชอบส้มเหรอ
เหมือนหนูน้อยหมวกแดงเลย
ไม่ใช่ครับถ้ากินไปแล้วมันเป็นผลสายเอ่อพารามีเซียครับถ้าสมมติเรากินเข้าไปแล้วเราจะมีแบบ
ไอ ใช่ ไอ ไอ
สามารถปล่อยพิษได้
ไอ ไอ
อืม
จริงไหมเนี่ยเอา
สามารถปล่อยพิษใส่คนอื่นได้
ไหนดูซิจะทำได้ดีไหม
เดี๋ยวแม่แกะให้อีกลูกหมดแล้วนะไม่มีแล้วนะ
จะทำได้เหมือนจริงแค่ไหน
เดี๋ยวค่อยไปซื้อใหม่โอเคไหมคะอื
เพื่อนๆใครมีรูปส่งมาให้ดูด้วยนะว่ามันเป็นแบบไหน
มแม่ชอบส้ม
ผลของแมกจูแลน มาแม
อัน
แมกจูแลนหรือมาเจลแลนนี่แหละ
ส้มจี๊ดหน่วยน้อยๆน่ะสาวน้อยมักกินพี่น้องแต่ว่าส้ม
เหมือนยังไม่เห็นมีลายเลยอะ
แป๊บนึงครับ
ส้มหน่วยใหญ่ๆน่ะ
อ๋อต้องอีกขั้นตอนหนึ่ง
บ่กินแหม
มีหลายขั้นตอนครับ มีหลายขั้นตอน
เอาให้กินก็บ่กิน
ใส่ลายก่อนค่อยค่อย เออ
รสชาติก็คือกันเด้เป็นหยังคือบ่กิน
ดู ดูสิจะได้ไหม
<laughs> กินตรงนี้กับแม่ไหมตรงนี้
โอ้ โห ไม่เห็นเป็นอะไรเลยอ่ะ
ต้องใส่ลายก่อนค่อยปรุง
โอ้บิงบิง
อืม
ถ้าเสร็จแล้วเหรอ
อ๋อ
โอ้
มันไม่เหมือนผลพิษเลยอะทุกคน
ใช่พี่เบสทำไม่เป็นนะครับทุกคน
เฮ้ยทุกคนมันมันก็ได้อยู่
ต้องใส่ลายก่อน
อากาศดีวันนี้
เหมือนไหม
เหมือนอยู่นะแต่แค่ไม่มีลายทะเลโอ๊ย
ลมหนาววอย
โอ้โอ้โอ้ใส่ลงไปเลยครับ
ใส่เว้ย จะรอดหรือจะร่วง
จะรอดหรือจะร่วงแอปเปิลอาบยาพิษ
ๆครับ
แอปเปิลผลพิษ
อืม
เก่งมากไบร์ทอุ้ยได้ไหมเนี่ยเบส
โอ้ทุกคน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันได้เป็นผลของแมกเจลแลน
อุ้ยมันอุ้ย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 ผลไม้นี่มันดิ้น
ผลพิษโอ้ โอ้
มันดิ้นอุ้ยมันเหลวแตกด้วยเหรอ
ผลแตก ผลแตก
อุ้ยผลแตกไปไปเข้าห้องน้ำถือให้ดีถือให้ดีอุ้ยแตกแตก อุ้ยมีไส้แตกเยอะพิษมันออกดูสิทุกคน
แต่อย่าบอกนะว่าถ้าเรากินไปเราจะไม่ได้พลังอะไรเลยอะ
อุ้ยพิษมันออกมาไปเช็ดพิษ
อืม
อย่าบอกนะว่าถ้าเรากินไปเราจะไม่ได้พลังอะไรเลย
อร่อย
ไม่ได้ เพราะมันพิษมันแตกแล้ว
ใช่
นี่นี่ดูของน้องบิงนี่ผลยังสวยงามอยู่ปาโลมาสตรอเบอรี่อันนี้
อ๋ออันนี้
หายไปไหน
มันเป็นใส
เหรออืม
นี่ไงมันเป็นแบบสีใส
ใช่ มันเป็นแบบใสอุ้ยอุ้ยอันนี้เหลืองสวยมาก
อ่านแผลหนูไหนแผล
yellow นะครับ yellow ลงไปแล้ว
เจียว
อุ้ยสีเหลืองสวยอะสีเหลืองคือสดมาก
เดี๋ยวประมาณเก้าโมงเช้าจะพาสาวน้อยไปล้างแผลพี่น้อง
โอ้ มีไหมครบยัง มีสีอะไรอีก
พาไปอนามัยใกล้ๆเลยจ้ะ
โอ้มีสีเยอะเลยครับ
ไปอนามัยล้างฟรีเนาะ <laughs> ไปโรงพยาบาลเสียเงิน
นี่เขียวแบบเพิ่งเคยเล่นเลยอุ้ยเขียวมีหางหน่อย อุ้ยเขียวมีหางครับ มีสีอะไรอีกพอยัง หรือว่าเอาสี
พาไปอนามัยใกล้ๆล้างแผล
ลาย
ไอ้สีหนึ่งเอาสีสดๆเลย
เพราะว่าหมอรัดล้างแผลทุกวันแต่หมอบอกไปอนามัยก็ได้ก็เลยจะพาไปอนามัยดีกว่า
นี่ ต่อไปสีม่วงนะ อืมสีม่วงก็ใสมากเลยครับ
ประหยัดเงินอีกพี่น้อง
โอเค ครบไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เสร็จแล้ว
อุ้ยเดี๋ยวก่อนเปิดเปิดน้ำแป๊บนึง
อุ้ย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 
แล้วเดี๋ยวเราใช้กระชอนเรามีที่ตักไหม
หืม
ไปทอน
กระชอนหายไปไหนหมด
อ่ะนี่นี่แม่ให้กิน
ตักเลยครับตักใส่จานสีขาว
บี
อ้าวเออเดี๋ยวหัวจุ่มอันนี้แม่อืมหัวจุ่มข้าวแม่นะ
เดี๋ยวให้พี่ไบร์ทตักก็ได้เดี๋ยวบิงทำทำมันต่อไปเดี๋ยวพี่ปิดนะ เทเลยได้ไหมได้ไหม
ใช่
อุ้ยใช่ครับอุ้ยทุกคนมันได้หลายสีจริงๆน่ารักมากเป็นเม็ดๆเลยอุ้ยแล้วก็มีแบบมีหางยาวก็มีแบบเป็นเม็ดกลมก็มีครับมา
กินไข่ไหมเนี่ย เอา
ไอติมไข่เม็ด
แล้วไอติมไข่เม็ดครับเหมือนของจริงเลยโอเคต่อไปตาบิงแล้วนี่คือผลงานของน้องไบร์ทครับนี่เป็นเม็ดๆแบบนี้เลย
อร่อย
เสร็จแล้วผมจะเอามาบีบี
สวยอ่ะ โอเคมันบีบีสนุกเลย
อ้าว
เดี๋ยวก่อนบิง
โยนมา
บิงทำอะไรเอ่ยวันนี้
เส้น
เส้นเส้นเหรอ
มาม่าเสร็จ
ถ้าทำเส้นน่ะก็ต้องเป็นเส้นยาวนิดนึงนะก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงไบค์ด้วยนะบิงไบค์
บ๊ายบายมากินข้าวกันนะ
เรากำลัง
เอ้า
สบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
สวัสดีครับทุกคนวันนี้บิงไบค์ยูทูบเรามาอยู่ไทยด้วยนะที่นี่ที่นี่เพิ่งเอารถไฟมาลงเลยนะเป็นรถไฟจิ๋วคันเล็กพร้อมไปดูกันไหมครับใครอยากขึ้นรถไฟยกมือขึ้นเย้ไปเข้าไปข้างในเลยครับไปนี่ครับทุกคนแล้วตรงนี้จะเป็นซุ้มไม้ไผ่นะครับเราจะเดินลอดอุโมงค์ไม้ไผ่เข้าไปน้องบิงน้องบิงพาลูกเจี๊ยบมาด้วยเหรอโอ้โหลูกเจี๊ยบผม
กุ้งตัวน้อยพี่น้อง ถึงแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าถึงอนามัยแล้วค่ะพาสาวหน่อยมาหอดแล้วสาวน้อยก็ง้อแงพี่น้องมื้อนี้นะบ่ยอมลงจากเป้พี่น้องจักเป็นหยังพอสิเอาลงก็ให้พอนั่งเป้ก็บ่นั่งจักจะไปทางไหนบ่ให้แม่นั่งพร้อมบาดนี้คนก็หลายหลายพี่น้องอันนี้เพิ่งเช้าๆเองเด้นี่พี่น้องสาเพิ่งประมาณเก้าโมงเช้าคนก็เริ่มหลายล่ะสาวน้อยก็งอแงบ่ยอมให้แม่นั่งพี่น้องอันนี้เริ่มคนก็เริ่มทยอยทยอยมาแล้วพี่น้องสักพักมาเต็มเลยค่ะพี่น้องค่ะทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กน้อยจ้ะมากันหลายหลายเด็กน้อยก็มาฉีดวัคซีนหลายหลายคนก็มาล้างแผลหลายหลายผู้เฒ่าหลายขนาดพี่น้องรอนานแน่ๆเลยจ้ะพี่น้องเอ้ยกลับมาถึงบ้านแล้วค่ะพี่น้องจ๋าพาสาวหน่อยไปทำแผลที่อนามัยกลับมาแล้วค่ะโอ้คนหลายหลายพี่น้องอยู่อนามัยก็ได้อันที่เห็นอ่าที่เห็นไอ้ถ่ายคลิปถ่ายคลิปไว้เบิ่งอยู่พี่น้องที่เห็นน่ะคือส่วนหน่อยได้นั่นอันนั้นน่ะเพิ่งไปพอสักพักหนึ่งลังมาลังมาพี่น้องเอ้ยหลายคักดีอยู่คนทำคนไปทำแผนบ่หลายนะพี่น้องประมาณหกเจ็ดคนนี่แหละคนไปทำแผลก็เลย ไม่ได้รอนานมากเท่าไหร่ แต่ว่าก็ถือว่านานอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> กะจ้าเฮ็ดหยัง แต่ว่าคนหลายหลายทั้งผู้ใหญ่แน่ทั้งเด็กน้อยไปฉีดวัคซีนแน่โอ้หลายขนาดพี่น้องเอ้ยตึงตึงอยู่น้องโนว่ากะแอลบาดที่นี่บ่ยอมลงบาดนี่บ่ยอมลงข้างล่างขี่เปน้ำแม่อยู่หั่นล่ะขี่เปอยู่หั่นน่ะบ่ยอมลง โอ้ยเนาะ ไปให้หมอทำแผลกะดินแอลมื้อนี่นาง ตื่นคนละมั้งคนหลาย <laughs> สงสัยนางจะตื่นคนคนหลายค่ะไหนไหนลูกเอาแผลไหมแม่ดูก่อนชี้เร็ว ไหนไหนเอาแผลมาดูก่อนชี้เร็วไหนหนูไปทำแผลมานะ <laughs> ลูกเอ้ยเร็ว มืออื่นกลับไปเฮ็ดอีกพี่น้องเอ่อเพิ่นบอกว่า มื้อวานนี้พาไปหาหมอโรงพยาบาลใหญ่โรงพยาบาลใหญ่ก็บอกให้ล้างแผลซุมื้อบัดนี้ไปถามเพิ่นเพิ่นเพิ่นเห็นแผลเราเพิ่นก็บอกว่าช่วงนี้ให้มาล้างแผลทุกวันก่อนนะเพราะว่าต้องดูแผลด้วยว่าซั่นว่าแห้งดีไหมว่าเป็นอะไรไหมอักเสบไหมว่าซั่นเพิ่นว่าก็ไปซุมื้อล่ะช่วงนี้พี่น้องจ๋า <laughs> พาสาวน้อยไปล้างซุมื้อ เพิ่นบอกโอ้ยนิ้วกับนิ้วน้อยๆเพิ่นว่าน่ะบอกภาษาบ้านเฮาเด้พี่น้อง <laughs> ถ้าบ้านทางเดียวกันเพิ่นอยู่ทางเอ่อ ทางใดก็ทางไอ้อิหยังก็ นครพนม มุกดาหารประมาณนี้ทางนั้นล่ะพี่น้องจ๋าจำบ่ได้ละจากมุกดาหารหรือนครพนม <laughs> เอาแผลไหมแม่ดูก่อนชิลูกเร็วคนเก่งเร็ว ไหนคะ อ๋อนี่แผลหนูเหรอหายยังคะ
มาแล้ว
หายแล้วเหรอ ไหนดูจิ้ว ซาได้แล้วใช่ไหมคะ หายแล้วอ่ะยิ้มหวานก่อนหายแล้วอ่ะยิ้มหวานหนูแผลหนูหายยัง หายยังคะ
ได้แล้ว
หายแล้วว่าเสร็จพี่น้องเพิ่นว่า <laughs> ไหนชี้มือยกมือชี้ยกมือชี้แผลอ่ะอ๋อหนูอาบน้ำหนูทำไงไม่ให้โดนไม่ให้แผลโดนน้ำหนูทำไงยกแขนยกแขนชี้อะจี จ๋าน้อยของแม่ เอ้ย มือกับนิ้วกับนิ้วน้อยๆเพิ่นว่าโอ้ย <laughs> มันอาจจะไม่แน่นเท่าไหร่นะแม่เขาว่านะมันอาจจะบ่แน่นเท่าใดเด้อสั่นก็เลยว่า
แม่
อันเขาบอกว่าอาจจะรุด
แม่
อาจจะรุดเร็วๆนี่ก็ได้ก็เลยว่ารุดก็บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวแม่จะเฮ็ดให้แม่ก็ได้ค่ะสะดอกว่า
เอาหนม
<laughs> เอาอะไรคะ
เอาหนม
เอาหนม อ่ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่กันเด้อค่ะพี่น้องจ๋าฝากเป็นกำลังใจให้แม่กับสาวๆได้เด้อค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีค่ะเอาว่ามาสวัสดีก่อนที่เร็วเอา <laughs> ลูกก็ได้